ตกอูเด้
กองเขากองเขา
ข้าวเหนียวสุย คลิปแรกจ้าคลิปแรกตำบักหุ่งเหิมตำเอง
โอ้ยฝูงบินต่ำก็หลายหลาย มาเด้อจ้าพี่น้อง
ผักมีกับบ่มีดอกแนวแกมกินบ่เป็น
โซยน้ำกันแซ่บน้ำกันจ้า
บุ๋มหวานชวนกินเด้อคลิปแรกพี่น้อง
อย่า อย่าลืมติดตามเด้อจ้า
ชิมมันกัน
เป็นกำลังใจ ให้ได้คลิปคลิปต่อไปเด้อจ้า
แซ่บ มันกับข้าวเหนียว
บุ๋มบ่ได้น้ำแข็งมาสิ
บ่ลืม
เครื่องเคียงก็บ่มีหยัง
โอ้
มื้อนี้คลิปแรกจ้าทุกละหก
ได้กินน้ำ
แซ่บเวอร์จะแซ่บเวอร์
ย้ายไปไหมย้าย
โอ้ตัวใส่กินน้ำ
ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆจ้าใหญ่ส่ำกำปั้นนี่ล่ะ
กินคำยังไง เดี๋ยวไปตัดคลิปเดี๋ยว
เดี๋ยวตาเหลียกเด้
กินแต่ละเทื่อตาสวดเลย มื้อนี้อากาศก็ครึ้มๆจ้า กินส้มตำบ่ทันได้แซ่บปานใด ต้องมื้อใดแดดๆแซ่บจ้า
บุ๋มหวานชวนกินเด้อจ้าว่าแต่สิหัดเฮ็ดเทื่อแรกจักสิได้คือเขาบ่บุอยู่บ้านซื่อๆ
แซ่บจ้าแซ่บจ้า
ของข่อยใจเอฟซี
นี่บักนาว บีบจ้าคือสิส้มคัก
โหสมคักแล้ว
<laughs>
ตำเองพี่น้องบักพริกเผ็ดคักบ่ได้นับ มึงสีโลด
บ่ได้นับหน่วย
อยู่บ้านว่างๆเลยสิหัดลองเฮ็ด YouTube เบิ่งเพราะว่ามันเฮ็ดมันได้เงินมันสิได้อีหลีบ่บุ
ไหนไปหยัง ตอนนี้กูอยู่ได้อยู่หั่น
ยายแม่แม่ยาย ออกกล้องจ้ะ
ออกซื่อออกซื่อ
มันจะตาย
โอ้ยบ่กินเลย อิ่มบ่
เอา จับแก้มพี่น้อง
อันนี้ก็ อันนี้เป็นนั่นบ่
สิ้นงัว
มันหยาบ่หวาน
แม่นเขาเอิ้นว่า เคียงในงัว
เออ
แซ่บๆโอ๊ยฝูงบินต่ำก็หลายให้
อืมหลายให้
กูล้างจอดโอ้ย
อืมสำเร็จบ่บัว
ล้าง บ่สำเร็จหรอก
อืม
งัวเพิ่นตายมื้อคืนนี้
อืม
เพิ่นก็เลยเอิ้นเอิ้นเอิ้นพ่อนั่นไปปาดซี้น
งัวเพิ่นออกลูกงัวเพิ่นออกลูก อืม
เพิ่นก็เลยนั่นได้น่องงัวได้หยังมาจ้ะ
เพราะนั้น เราออกลูกไหมของคุณยายว่อนไหม
ผักเครื่องเคียงกับบ่มีหยังเด้อจ้ามื้อนี้
โอ้อืมมันออก
ฟ้าว
มันออกคักออกแน่ออกมันก็เลยดึงออก
เฮ็ดแบบลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆมากินนำกันนะพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
ตัวใหญ่ๆของเรา อยู่หน้า
นัวๆเลยจ้ะ
อืม มันก็เลยตายเพราะว่า
เนาะ เอาเด็กน้อยอยากออกกล้องสวัสดีจ้าก็ลูกสวัสดีจ้าก่อน
คุณยายนายมา คุณยายนายมาเอิ้นแม่ไปหยิบขึ้นขึ้น
ลูกสาวจ้า ลูกสาวบุ๋มเอง มา กินไส้วัวเหรออ่ะหยิบเอา หยิบเอาเออเป็นผีปอบเหรอ
ข้าวปุ้นก็บ่มีขนมจีนก็บ่มี
อืม
ให้ลูกกินแทนจ้ะ อืม
มาเลย มา
เนาะ
ไม่ว่านอนเหนื่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะ
อืม
มาเลย
อืม
ไม่
อืมจ้า
กินมึงด้วยหนูแซ่บบ่
นั่นแม่ยายไม่อายออกไม่ออกจากกล้องเจ้ากินอยู่ทางเปีย
โอ้ยแม่กินได้สองสามครั้งเลยค่ะกินมังหันเนาะกับพี่หวาน
มันคือมืดว่ะ อันเดียว ย้อนแสงเตีย อืม มืด
มาตักกิน
กินเลย
ถ่ายคลิปก่อน
อิ่มเลยเจ้
นี่จ้า
เอาลูกมึงไป
ทางนั้น
คำใหญ่ๆ
ใส่ตัก ผู้ผู้ใดมาหา
โอ้ย โอ้ย สำเร็จบ่เนาะคลิปนี้
หาเงาฮะ เอาหาฮะ มันบ่ลื่นอืม
โอ้ย
หนูลงไปด้วยไป
ต้องไปเล่นเนาะ ต้องไปเล่น มันตัวใหญ่หลายมันออกบ่ไหวเพิ่นเลยได้ดึงออก
ตายแม่ตาย
มื้อนี้ยายมากินนำเลาบ่ออกกล้อง
อืม
ลูกเป็นยัง
เลาอยากอาย
ลูกก็ตาย
นี่ไม่เห็นคลิปอยู่
ได้ยินเพิ่นว่าแม่บ่บอกแต่ว่าได้ยินแต่ว่าไปปาดเอาเนื้อว่าจั่งซี้
บ้านหวานๆได้อจ้ะ
เขาก็ยิงนั่นไปหลายคนอยู่ ก็เพิ่นมาเอิ้นอิหยังเอิ้นกันลูกกากกากจังซั่น
ผู้ใดเข้ามาเมืองแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กด ซับสไครบ์นำจ้า
กดซับสไครบ์ นำได้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แน่ผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็เม่นมาแน่
กินมันได้แซ่บแท้
ติชมได้จ้า
โอ้ยโทรศัพท์กับเขา
อันใดดีบ่ดีอยากให้กินอันใดกะ ส่งคอมเมนต์มาเด้อจ้า ใต้คลิปเลย
โทรศัพท์เขา บอกให้เอาไปบ่เอาไปเกือบไปส่งอีกบ่ คลิปกูสิสำเร็จบ่บุ
จังกินเด้อ
ถึงเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดมึงอยู่บ้านซื้อก็อยากหาเงิน เศรษฐกิจสมัยนี้สู้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยขายของก็บ่ได้เงิน
นี่หนูก็เต้นไปเคียงแม่นะ
โควิดทำผิดคักรอบนี้
แม่ลูกอ่อนแฮ่งบ่มีอั่นแนวเฮ็ดแฮ่งบ่มีรายได้
อืม เลี้ยงลูกอยู่บ้าน อาชีพหลักเลี้ยงลูกอยู่บ้านอาชีพเสริมขายของ ขายของก็บ่ พอสิได้หยังหรอกเลยลองมาทำคลิปมึงมึงเขาเฮ็ด แล้วสิไปจั่งใดบุเจ้าของ
ผมกินเป็นแต่แซ่บ
ทำยังไงก็ให้ทราบ
เด็กเลยต้อง
อืม
มันบ่มีขนมจีนบ่มีข้าวปุ้น
อืม สดเอาโกโก้เผ็ด
โอ้สดบ่ได้เผ็ดคัก
หนูเขาแห้ง ต้องไปดูหนู
ลงไปแล้ว
ลูกสาวด้วยนี่จ้า
เฮ้ยเนี่ยเห่าแล้วนั่นเยอะ
เป็นผู้ใดเอาให้
เจด้ารับเราพยาบาลลูกเจ้า
อืม
ฮะ
อยากนอนพอแรงแล้ว
อยากนอนมันแอวแม่มันแม่นกะข้าเห็ดกันสี่สี่
โควิดรอบนี้เสียเส้นคักเด้อพี่น้อง ผัวก็ตกงานเอาของทั้งเลี้ยงลูกทั้งขายของอยู่บ้านได้ก็ใช้อยู่ใช้กินไปมื้อๆ
เด็ดเทอละร้อยหนึ่งเนาะ
อืมร้อยสองร้อยสามร้อยได้ไปซื้อของมาขายก็หมดหลายกว่านั้น
หนูสิเอาหยังเอาหยัง
มันสินั่ง
พอมันขึ้นนั่งนะเพิ่น
โอ้ยเนาะ
นี่จ้ะ เครื่องในงัวจักอิหยังบุเพิ่นเอิ้น
ใส่งัวกัน
แม่เราก็ล้างให้ดีดี บ่แหยจ้ะกินที่แรกแหยแหย
มันหัวจะใส่คือเหม็นแท้มันเน่าอะจ้ะ
เหม็นจั่งใดมันดีๆ
บ่
มันก็เป็นเหม็นเหม็นสาบแล้ว
อยู่เด้
เหม็นเหม็นอันตับตับ
อืม
เหม็นขิงวะ
มันอยู่ในท้องมันเนาะ
อืม
อยู่ในท้องมันเนาะมันก็ล้างออกดีอยู่เดะล่ะสามน้ำสี่น้ำห้าน้ำล้างลิล้างนี่เหอะล้างไปล้างมา
มันจั่งซี้ล่ะ
เอาแล้วมาตั้งขึ้น
มันก็หลายหลาย
เห็นบ่ตั้งให้โต๊ะ
มันมันแหม ล้างมันมันออกแหม
ตั้งขึ้น
ถ้ามีกล้องขากล้องใหญ่ๆ
อืม
แล้วเพิ่นพากันดึงออกล่ะ
อืม แซ่บ
แซ่บ หนูก็กวนกวนแม่ พี่หนู
อืม แม่นแล้วเนาะมันนั่นมันก็ได้ดึงออกมันก็ตาย
ข้าวเหนียว
แซ่บยั่วๆ
เปื่อย
แต่งวดนั้นงัวของป้าคือกัน
ตำเองแซ่บพี่น้องบางทีเขาก็บ่แซ่บปานใดดอกแพง
มันดึงดึงบ่ออก หมอก็บ่อยู่บัดนี้มาเอาออกบ่ได้บัดนี้พากันไปเฮ็ดช่วยกันจะค่อยออก
ตำเองกินเอง นักเลงพอ แซ่บจ้ะ
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
แซ่บก็ซื้อเขาพุ่นเดะ
งวดนั้น
บุ๋มกับหวาน พี่น้องกันเนาะจ้ะ หวานเป็นพี นี่หวานอันนี้บุ๋ม หันมาเฮ็ดคลิปกับว่านี่ล่ะโควิดขายของบ่ได้เงิน นี่กี่แย่ขายลูกชิ้น เจ้าของขายน้ำ
ขายจนตู้แตกไหมจ้ะ
โอ้ยนอนนายลูกนะสัวอืม เออ
มันขายบ่ดี
ขายบ่ดี
ช่วงโควิดระบาดก็เลยเซา
ซ่อมเดือนสองเดือนที่แล้วหมู่บ้านติดโควิดแล้วจ้ะ มันก็เงียบคัก เขาก็ย้านเนาะไม่ว่าผู้ใดก็ย้านโควิดผู้ใดบ่ย้าน
โอ้ยที่ทางปุ่นว่านพากันไป
มีแต่สิไปหาออกตลาดละบัดนี้
ไปซื้อนั่น ไปกับเพิ่นว่านเอา
ช่องของเราเป็นช่องทำมาเพื่อความบันเทิงแล้วจ้ะบ่ได้มีสาระเนื้อหาสาระหยังดอก เพราะอันใดก็ลงไปเรื่อยๆแหละจ้ะผู้ใดมักก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า บุ๋มหวานชวนกิน คลิปแรก
สิมาไปมื้อเช้ามันพุธ
ถูๆไถๆ
บ่เจอว่ามันไปเลยบ่ได้
อืมแซ่บคัก ไปสิหมดหรอ
อือ
ข้าวเหนียวก็ติบบักง่ายพุ่น
โอ้ยเผ็ด
แล้วแลงเลยเด้อ ไปแล้วโตกัน
เอาพริกกระแดงแดง
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด ใส่จักหน่วยบุ
ไปสิ
เอาพริกถือกหลายกำวานกำวาน
กินบ่เป็นดอกใส่งัว จะเขียงไหน
เป็นไง
เนี่ยไปใส่หมดบ่
กินได้เบิด
มันก็อยู่ในกันล่ะ อืมเอาออกมามันก็เอาต้มใบมันก็เคี่ยออกเนาะ เอาออก
โอ้ยเผ็ด
อยากกินแกะอืมหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ
โอ้ยเห็ดเพาะแพงกะดอ
เห็ดเพาะบ่มี
มันไปตลาด
อยู่ตลาดก็บ่มี
บ่มีจ้ะ
บ่
มันบ่มี
ได้ซื้อวัดสักสิบบาท
บ่
ทางบ้านเขาอีกอบ
อืมไกลโพดไปไปซื้อ
ไก่กระดอ เปื่อแต่
บ่อึดแล้ว
ทางฝนทางป่า
ทางบ้านแพง
อืม
เผ็ด
ก็ขายขายแพงแพงดอกกัก
อืม โลละห้าร้อย
เอา อืม มากินกับพ่ออิ่มย้อนดอก
โอ้ย
ได้หน่อยนึง
เผ็ดพี่น้องเอ้ย พริกกระแดง
พริกบ่แดงบ่แซ่บ
เฮ้ย ขี้มูกกะไหล ปากกับเวอร์
เมื่อมึงนั่นกินนมแนวแดงสั่นค่อยไปคาบไว้อยู่ซื่อ
เอ้ยกินคือเก่า โอ้ย
เจอลิมันเป็นจังได
มื้อใดกินกะสิลงเมืองสิล่ะพี่น้อง
สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า ไปไสมาไสก็สิ
กิน
อืม
ลงให้เบิ่ง
อ่าน้องงัวพร้อมวางสิตัวเนาะ อยากกินน้องงัวน้ำแต่กินน้ำน้ำบ่วางสิตัวเนาะ
โอ้ยเนาะ
นิสัยบุน้องงัว บ่ได้น้องงัวนำเขาดอก
น้ำนี่ละ
อืม มันจะน้องเมียนี่ล่ะ ระหว่างน้องเมียกับน้องวัวคุณเลือกอะไร
เรียกน้องวัว
บ่เอาดอกน้องเมียขี้คร้านเลี้ยง
ลูกสาวกวน ไปสิ work บ่ work ลูกเฮ็ดไปซื่อล่ะ
จ้า
บ่ลองก็บ่รู้คือเขาว่า
ดาวเทียมติดแน่ติด
เห็ดอยู่ค้าเห็ดขมคือบ่เกิดว่าเนาะฝนตกดีอยู่
ไม่หรอก
เพิ่นคือเก็บมาขายดีอยู่
เพิ่นอยู่ทางบ้านเขาบอกนะเพิ่นมันบ่อึด
มันก็มีไหมแกง เห็ดขมใส่หน่อไม้ คือมันก็ถุงหนึ่ง
เด้
มันก็มีไหมไปลักเก็บเห็ดขมป้าใด
มันบ่ขมจ้ะ
ป้าบั่นไผ่นะบ่ แล้วว่าโลละ อะไรวะ โลละร้อยแปดสิบถึงเท่าไหร่อะ
ได้หน่อยๆดอก
ดักเฮ็ดผมไปอิ่มแล้ว
ไปยะคุ้มใส่เฮ็ดใส่ตรงเตงมานั่นถุงละสี่สิบถึงห้าสิบบาทบ่รู้
น้ำตัวนั้น บ้านดอนเป็น
สูงบินต่ำหลาย
เด้
อิ่มแล้วเด้อบัดนี้
ดอนเป็นเอาเครื่อง
โอ้ย
ปิดกล้องเขากัน
ปลาแดกตอนปลาแดก
กินกับข้าวบ่ได้เลย
เออ
ปลาแดกตอนปลาแดกอิหยังไห้เนาะ
นั่งลงนี่
ลูกสาวกวนพี่น้อง
อืม
ล่างว่าซั่นแต่ว่าขาแข็ง
เผ็ด
ผมเป็นตั้มกันหลาย
เนี่ย ว้ายขาลุกไปยัง ขาลุกไปยังที่ขาขาด
ตื่นไปนอน
ให้มึงน่ะ ขามันตื่น
อืม
เด็กอยู่ที่ไหน
อืม
เจ้
แซ่บ
อืมเผ็ดตั้งแซ่บ
กินลงไป
บอกก็จืด
อืม บักหุ่งเหิมนี่จ้ะ ตำเอง แซ่บกว่าเพิ่นตำอยู่ดอก
กินเป็นแต่แซ่บ
อืม
บักเคี้ยวๆก็กินน้ำเพิ่นบ่เป็นดอกพี่น้อง กินผักแกมก็บ่เป็น
หมู่นี้มาแล้ว
กินได้แล้วบัก บักพริกเดี๋ยวบักพริกพะนะ บักแตงแล้วบักถั่ว
แซ่บ
โอ้งวดนี้จะมีมาเว้ย
โอ้พอ
สุดยอด
ลาบพี่น้อง
มันก็ใส่
อืม
ใส่หน่อย
ไปหน่อยมันนี่
สังเกตแต่สีรสเผ็ดบ่เผ็ด เผ็ดแต่บ่เคี้ยว
อ่า
มันบ่
อันหนูอะ
มันบ่แหย่มันบ่
เนี่ย
บ่
เพราะว่าล้างออกหลายแล้วแม่กินไหมอีหลากัดกิน
หูที่แรกเนี้ยก็นี่อีกกินลงไปแบบโอ้ยคือจังกินขี้ดินเลย
อืมแม่มาล้างไป จีบออกไปจีบออกไปไปล้างมันมันหลายบัดนี่
มีแต่แนวเดียวเนาะในหม้อบัดนี้
เสียมันยังทางเสียโอ้ยมันจะมันหลายครับ แต่ไปเทสอง
อืมแซ่บครับ
เดี๋ยวไปเทสองเทียสามเทียพุ่น
อืม
มันหยัง กูว่าท่านรู้เรื่องเลย <laughs> มันหยัง
อืมแซ่บครับ
น้องน้องน้องอยู่นอน
หมดแล้วจ้ะอิ่มแล้วเด้อบัดทีนี้
หวานหวานกับมีเพจอยู่ด้วยจ้าหวานหวานกระเป๋าสาน เฮ็ดกระเป๋าขายจ้า
กินไหมกัดกินไหม อีหลาไปหยัง ไปหาน้องจังใดน้องนอน
นี่จะแม่ลูกอ่อน แม่ก็เลี้ยงลูกทั้ง
น้องนอนนั่นน้องอยู่นอนแล้ว
สานกระเป๋า ไปน้ำ ขอของก็ขายน้ำขายน้ำปั่นไปน้ำ
ยายกระตาสีสมไหมยาย กระตาสีสมเจ้าจับมันมาดู
ขายได้พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำ ใส่ไปมื้อๆล่ะ
เฮ้ย
นี่จ้า สานกระเป๋ากระเป๋าสานพลาสติกมาหันได้แล้ว ออเดอร์จ้า ลูกค้าสั่งแถวบ้านนี่ล่ะบ่ทันได้ไปออกตลาดของบ่ทันได้หลายจ้า
สิไปหยัง สิไปหยังสิลงเก็บ
เลี้ยงลูกไปพร้อมสานตะกร้าขายไปพร้อมจ้าใครสนใจ
ยุคโควิดจ้ะยุคโควิด
อ่าหนึ่งสองสาม
ใครสนใจกะ
หนึ่งสอง
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อจ้า
อุดหนุนได้เด้อจ้าผู้ใดสนใจตะกร้าสาน
หรือเข้าไปที่เพจหวานๆกระเป๋าสานก็ได้จ้า
ราคาย่อมเยาจ้ะบ่แพง
จ้าราคาบ้านๆจ้า
หลักร้อยจ้ะหลักร้อยหลักสิบ
หลักสิบ หลักสิบก็มีจ้า
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า กดติดตามช่องบุ๋มหวานชวนกินเด้อจ้า มือใหม่หัดเฮ็ดจ้า ก็ซั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้าลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย